เชียงใหม่ เร่งขุดลอกตะกอนดินคูเมืองต้อนรับสงกรานต์ จังหวัดเชียงใหม่ เร่งขุดลอกตะกอนดิน ทำความสะอาดคูเมือง เตรียมต้อนรับสงกรานต์ จัดงานป๋าเวณี ปีใหม่เมืองเจียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฉลองยิ่งใหญ่ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ปี สร้างเมืองเชียงใหม่ คาดท่องเที่ยวคึกคัก เทศบาลนครเชียงใหม่ ทำการปล่อยน้ำในคูเมือง ตั้งแต่บริเวณแจ่งหัวริน ไปจนถึงแจ่งศรีภูมิ ตำบลศรีภูมิ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมขุดลอกตะกอนดิน และทำความสะอาด เตรียมพื้นที่รองรับน้ำก้อนใหม่จากคลองชลประทาน ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึง เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว ได้มีน้ำสะอาดได้เล่นสาดน้ำกันอย่างปลอดภัย โดยหลังจากการพร่องน้ำและขุดลอกตะกอนดินออกจากคูเมือง จะทำการโรยปูนขาวเพื่อฆ่าเชื้อ ก่อนปล่อยน้ำเข้าคูเมือง และปรับปรุงคุณภาพน้ำ จากนั้นจะมีการตรวจวัดคุณภาพน้ำอีกครั้ง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในความสะอาดและปลอดภัย นายอัศนีบูรณุปกรณ์ นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ระบุว่า ปีนี้เทศบาลนครเชียงใหม่ เตรียมจัดกิจกรรม ป๋าเวณี ปีใหม่เมืองเจียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อร่วมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม และฟื้นฟูประเพณีล้านนาดั้งเดิม รวมทั้งทำบุญเมือง ครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ปี มีกิจกรรมทางด้านวัฒนธรรม ตามวัดวาอาราม และจุดต่างๆ สิบสี่ จุด ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาทิ การประกวดเจดีย์ทราย การประกวดประดิษฐ์ตุงล้านนา ขบวนแห่ไม้ค้ำสลี และขนทรายเข้าวัด รวมถึงขบวนแห่พระพุทธสิหิงค์ และพระพุทธรูปสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ เบื้องต้นคาดว่าบรรยากาศการท่องเที่ยวจะกลับมาคึกคักมากที่สุด โดยจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีน และนักท่องเที่ยวจากประเทศโซนยุโรป เดินทางมาสัมผัสกับวัฒนธรรมประเพณี และสีสันความสนุกในช่วงเทศกาลจำนวนมาก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย